สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวกันน้ำบอยนาเกลืออยู่กับผมบู๊ดดี้ซังอีกแล้วนะฮะ คำเตือนสำหรับผู้ที่มีจิตใจอ่อนไหวสำหรับ คำพูดของผม แนะนำให้ปิดคลิปไปได้เลยนะครับ คลิปนี้เราทำ เราทำมาเพื่อเป็นแนวทางกับคนที่อันดับต่ำกว่าผมนะถ้าใครอยากจะไต่ลีน่านะ ไปฮะผมเพิ่งแลกตั๋วดาวม่วงอัพ อัพก๊อตทองมาได้นะเพิ่งรีได้ skill stun ฮะเราจะประเดิมกันนะทีมรูดของผมนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาลุยเลยฮะก็ขอให้จอเราไม่ค้างนะไม่พูดมากทำเพลงฮะตีอย่างเดียวครับ <laughs> สี่รอบนี้จะชนะกี่ทีก็ไปดูกันฮะ มันชอบรูดได้ตัวแรกไงตัวสองมันจะรูดไม่ได้นะ โทรศัพท์มันเป็นอะไร มาลองดูนะอย่าจอค้างก็พอลูก เออ เอออย่างนั้นแหละลูก เร่งไปเลยโอ้ เดทฮะเดท ดูนะก๊อตก๊อตผมเพิ่งรีได้ skill stun มานะ <laughs> โอ้ใช้ ใช้หมดไปไม่ถึงประมาณเกือบเกือบสิบกว่าอันนะได้ได้ skill stun ม่วงมาพอดีเลยนะฮะโอ้ถือว่าเราหมดไม่เยอะเนี่ย ผมไม่กดรัวๆนะเวลารี skill เนี่ยโป๊ะ สวยงามฮะ ถือว่าเรารูดดีนะ จอไม่ค้างแต่เน็ตจะกากนิดนึงนะโอ้ย อีพออีแม่กูเอ้ย เออขอโทษขออภัยฮะ <laughs> เสียอารมณ์เพราะเน็ตนี่แหละครับ เอเอลูก เออ ดูนะฮะเกมศูนย์นะฮะอย่าไปกลัวนะ อาศัย skill ของอาศัยสถานะของหุ่นแต่ละตัวเอานะ ถ้าว่ากันตัวตัวเราสู้ไม่ได้แล้วตัวยิ่งตัวอวยเราสุ่มไม่ค่อยออกนะ ผมอยากได้อาจารย์ทองมากเลยนะเนี่ยใยเนี่ยอยากได้อาจารย์ทองมากเลยนะทุกคนเอามาแทนม้าบียอนโอ้โหไม่ต้องขยับกันเลยละงานเนี้ยจะบอกให้ <laughs> ไม่ต้องขยับกันเลยอยู่ไหนนิ่งแล้วนิ่งเลยอ่ะเจอถ้าได้จานทองผมสุ่มจนหมดตัวนะ ไม่ออกแต่หยอดเอานะ แต่มืดนะฮะมืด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 จนจำไม่ถูกว่ามืดเยอะมากเลยหยอดทีละสิบยี่สิบแต่มันก็ไม่ตรงปกไง ไม่เหมือนฟรีดอมฟรีดอมผมหยอดสิบเม็ดมาเลยครับเฟลเลย หุ่นห้าดาวนะ อ้าวค้างอีกว่าแล้วไงเวรกรรม <laughs> เรียบร้อยฮะโดนสวนโอ้ย โอ้ยให้มันออก skill ได้นี่ก็เสร็จเลยนะเนี่ย โอ้โดนลูกเต๋าปั่นฮะ เรียบร้อยฮะโอ้ยมันมาค้างดูเด็กกด เนี่ยกดรีก็ไปไม่ได้โอ้ เซ็งที่จอค้างเลยเลยฮะโอ้ จบเลยพอค้างแล้วก็จะค้างยาวแล้วทีเนี้ยเราไปตีอีกก็อาจจะค้างนะทีเนี้ย มันจะเป็นอะไรไม่รู้โทรศัพท์หรือว่าความจำมันอาจจะหน่วงหรือว่าจะเต็มเนาะ เป็นไรฮะ ผมอยากรีรีข้ามไปจริงๆทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเราไปตีอีกถ้ามันค้างแล้วมันก็จะค้างเลยนะมันชอบเป็นอย่างนี้นะโทรศัพท์ผมนะมันเริ่มอืดเริ่มหน่วงแล้วไงฮะ ขอดู skill หน่อยฮะโอ้ ไปลองอีกที ก็คือถ้าค้างอีกก็คงต้องรีเนาะ ถ้าค้างแล้วมันจะค้างยาวไง ตอนแรกก็ยังไม่ค้างมารอบสองมาค้างเฉยเลย มันชอบเสียฟรีตอนตีลีน่าบางทีก็หัวร้อนนะ เออ โอ้ อ้าวไม่ขึ้นแล้วทีเนี้ย โอ้ให้ตัว โอ้ยเสร็จเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยฮะโอ้ย ใช่ว่ารูดจะติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ครั้งที่สามแล้วนะทีมเนี้ย อ่ะเอาใหม่ฮะไม่กลัวฮะ อืมถ้าเป็นเครื่องหลักผมในทีเดียวก็จบแล้วนะเนี่ย แต่เครื่องหลักผมก็อัดคลิปไม่ได้ไง อืดกว่านี้อีกเจอคลิปไปเนี่ย <laughs> ยอมฮะเพื่อทำคลิปขึ้นมาแล้ว เซ็งเป็ดเซ็งเขียนเซ็งหัน ค้างอีกซะ เออ ขอให้ชนะเถอะลูกเอาลูกมาแล้วว่าเอาแล้วเว้ยรอบนี้ได้นะเดี๋ยวโอ้ยก๊อตก๊อตดาวม่วง skill stun ช่วยได้เยอะเลยนะฮะถ่วงเวลาไปเนาะ ลด อี เอ็น ไปเออ เออ ก็ยังชั่ววะ ยังชนะสองก็ดี โอเคฮะ โอ้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม